ครับผมก็ขอสวัสดีครับผม ผมมีตอเกี่ยวคู่เดิมๆนะอ้วนๆเลย อันนี้จัดรากสวยนะ เอาไปจัดรากเอานะ อันนี้จะมีกิ่งเมียนอยู่3กิ่งนะครับผม เอาตรงๆนะ เป็นไม้ที่เพี้ยนออกมาจากสวนนั่นแหละนะ เป็นไม้เพี้ยน ก็ใบไม่ได้ฟอร์มไม่ได้ อันนี้ก็มีอยู่3กิ่งเมียนนะ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าดอกก็คงสวยนะครับผมชมดอกก็จะสวยอยู่แล้วแหละ แต่เป็นไม้ในตระกูลดอกชั้นเดียวนะ เผื่อใครชอบต้นนี้นะมีสาม กิ่งสวยนะ ตัวนี้ก็ ดู โหดๆหน่อยราก กิ่งได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวค่อยใส่ความเอาก็แล้วกันนะ ก็มีหลักอยู่3กิ่งใหญ่อยู่ ก็กิ่งที่4ก็เผื่อใครชอบนะ อันนี้ไม้ต้นใหญ่นะต้นใหญ่ หาขั้นไหนต้องการไปเลี้ยงนะ180 บาทต้นละ ต้นนี้180ต้นนี้ก็180 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ก็ไม้ต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆอ้วนๆ เป็นไม้เพี้ยนพูดตรงๆนะ ก็ไม้เพี้ยนแบบนี้ก็มีไม่มากหรอกก็ประมาณ500 ถึง 600 ต้น หรือว่า400-500 ต้นนะก็จะมีมาต้นหนึ่งแบบนี้ในตระกูลที่ทำตระกูลของเขานะ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะเป็นสายพันธุ์ที่เพี้ยนก็แล้วกันนะ ไม้เพี้ยนมานะโอเคนะก็นานๆที่จะมีไม้เพี้ยนแต่ว่าผมก็ไม่ตอนแรกว่าจะเอาไว้ดูดอกนะทำดูดอกเรียกดูดอกว่าดอกจะสวยแค่ไหน แต่ก็โอเคนะ180 บาทเองหาใครได้ชอบ ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่ตอนเย็นครับผมขอบคุณนะ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่มารับชมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ